ครับ หลังจากที่มีข่าวนะครับว่าทางจังหวัดเชียงใหม่เรามีนักเรียนบริโภคข้าวมันไก่แล้วท้องเสียเป็นจำนวนถึง สี่ร้อย กว่าคนนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในตัวเมืองนะครับ เกิดขึ้นที่อำเภอหนึ่งนอกนอกนอกเขตเทศบาล ทางสาธารณสุขจังหวัดก็ได้มี คำสั่งนะครับให้ทางท้องถิ่นคือเทศบาลเรา ให้มาให้ความรู้กับผู้ประกอบการร้านข้าวมันไก่ในเขตเมืองนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาหาร้านที่ เขาเรียกว่าดีที่สุดมีลูกค้ามากที่สุดนะครับ ก็ได้มาประสานกับทางเจ้าของร้าน ทางผมก็ได้มาชิมนะครับ ทางเทศบาลก็ได้ให้น้ำยา มีคลอรีนนะครับ แล้วก็มีน้ำยาล้างจาน พร้อมกับแผ่นพับมาให้ความรู้กับทางร้าน เกียรติโอชานี่นะครับ แล้วก็เราก็ยังจะไปอีก ทั่วเขตเทศบาลของเรา ซึ่งมีจำนวนกว่า ยี่สิบ กว่าร้านนะครับ เพื่อมั่นใจว่าร้านอาหารร้านข้าวมันไก่ในเขตเทศบาลของเราเนี่ย สามารถบริโภคได้ รับรองไม่มีปัญหาเรื่อง ท้องเสียนะครับ
ถ้าถ้ามันจะเอ่อเกิด เจ็บป่วยจากการรับประทานมันจะเกิดจากขั้นตอนไหนคะไก่เองหรือว่าภาชนะอะ
คือคือเป็นอย่างนี้นะครับที่เกิดอาการท้องเสียก็คือหนึ่ง ไก่ที่ต้มสุกเนี่ย มันเลยสี่ชั่วโมงไปไม่ว่าไก่ไม่ว่าเลือดไม่ว่าเครื่องในไก่นะครับหรือข้าวนะครับหรือน้ำซุปมันเลยสี่ชั่วโมงไปทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่าต้องให้มาอุ่นใหม่หรือทำใหม่อุ่นร้อนขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการเข้าใจว่า ในช่วงที่ที่เลยสี่ชั่วโมงอ่ะมันปฏิกิริยาทำให้เกิดเชื้อโรคได้นะครับ